ฉันหาร่างเพื่อทำความดี
เน็ตคุณยังไม่ตายเหรอ
ผมฟื้นขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ย แถมยังมีเรี่ยวมีแรงอีก
เอาคนนี้แหละเลวดี ให้เงินทั้งหมดที่มีกับขอทานคนนี้ แล้วก็เสื้อผ้าด้วย
ขอบคุณนะคะ เอ้า นี่มันแบงก์กาโม่นี่หว่า นึกว่าจะใจดี หลอกลวง
คุณครับ คุณเอาเสื้อผมไปห่มก่อนนะ คุณจะได้ไม่หนาว
แล้วเขาให้กูทำไมวะ เมื่อคืนกูดื่มหนักแน่เลย กูมานอนตรงนี้ได้ไงวะ
ไปช่วยพิการคนนั้นให้ลุกขึ้น
ครับผม ไม่ต้องขอบคุณก็ได้นะครับ
ไม่ครับ ผมไม่ได้ขอ
เอ้า ก็คุณลุกไม่ได้นี่ครับ เพราะคุณไม่มีแขน
กูอะมีแขน กูแค่มาหลอกเอาตังค์คนอื่น มึงอะไม่ต้องเสือก
เอ้า ขอโทษนะคะที่มาสายนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะที่รัก
วันนี้เรากินอะไรกันดีครับ
เน็ต ฉันท้อง
ฮะ ท้อง ที่ผู้หญิงคนนี้พูด มันคืออะไรอะเน็ต
ใช่ค่ะ ฉันท้องไง
คุณเป็นใครครับเนี่ย
เอ้าเนทฉันไอคะคือน้าของเราอ่ะมัน perfect มากเลย
ผมไม่รู้จักคุณนะ
เน็ต เราเลิกกันเถอะ
เจ้าโอเจ้าโอ
เราต้องทำให้เขาคืนดีกันให้ได้ ตามไปง้อเธอ
ถ้าฉัน
เจ้าโอ
วางยาแล้วมันยังรอดอยู่อ่ะ ฉันคงจะต้องจัดฉากให้มันทำผู้หญิงท้อง เพราะตอนมันฟื้นความจำมันหายไป แต่คุณไม่ต้องห่วงนะ ฉันจัดการเรื่องนี้เรียบร้อย
นี่คุณหมายความว่าอะไรอะ เรื่องทั้งหมดเนี่ยคุณเป็นคนทำเหรอ
คุณได้ยินทั้งหมดเลยเหรอ
ตั้งแต่ต้น
แล้วฉันผิดอะไรอ่ะ ฉันโดนคุณมาตลอดอ่ะ ฮัลโหลเนทวันนี้คุณกลับบ้านกี่โมงอะ
มีอะไร
ฉันจะฝากซื้อยาหน่อยอะพอดีฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย
วันนี้ผมน่าจะกลับดึกอ่ะ คุณก็โทรสั่งย้ายเขามาส่งดิ ผมน่าจะกลับนู่นแหละตีสามตีสี่อ่ะ
วันนี้คุณกลับเร็วหน่อยไม่ได้หรอ ฉันกลัวว่าฉันจะน็อกอะ
ไม่ได้ครับ ผมมีประชุม
โอเคค่ะ
ใครโทรมาเหรอคะ
อ๋อ แม่ผมอะครับ พอดีเขาโทรมาเพราะว่าเขาเป็นห่วง เราไปกันเถอะ
เน็ต เราเลิกกันเถอะ
กูไม่เลิก มึงรอให้กูตายก่อนไหม กูถึงจะเลิกกับมึง ผมขอโทษนะ คุณให้โอกาสผมเถอะนะครับ ผมจะเป็นคนใหม่
ได้ค่ะ